วันนี้พามาดูช่างทำความสะอาดพื้นผิวนะครับ ก่อนติดตั้งแผ่นกันน้ำเข้าไปใหม่ นะครับผมเรามาดูครับว่าช่างเขามีขั้นตอนการทำงานยังไงนะครับผมอันดับแรกเขาก็จะลอกแผ่นออกนะครับ แผ่นเดิมนะครับผม นี่แล้วก็ทำความสะอาดโดยการใช้น้ำยาล้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ เช็ดเช็ดขัดขัดถูถูๆนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่อันนี้กำลังลงน้ำยาอยู่นะครับผม เราไปดูฝั่งที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ กาวพวกนี้มันจะมีความเหนียวมากนะครับผมมันจะล้างออกค่อนข้างยากนะครับผมแต่ก็ไม่เกินความสามารถของพวกเรา อันนี้คือฝั่งที่ทำความสะอาดแล้วนะครับผมนี่ จะออกมาประมาณนี้ นะครับ นี่ข้างหน้าเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอากาวติดวางเข้าไปใหม่นะครับ ตามรอยเดิมนะครับ ตามรอยนี้นะครับผม นี่แล้วก็ติดแผ่นใหม่เข้าไป นะครับคันนี้ลูกค้ามีแผ่นใหม่มาให้นะครับ ผมนี่แผ่นนี้ลูกค้าบอกว่าอยากเปลี่ยนแผ่นด้วยก็เลยซื้อแผ่นใหม่มาให้เรานี่ แบบนี้ก็ได้นะครับ ผม เราก็คิดแค่ค่ากาวอย่างเดียวนะครับ แผ่นลูกค้ามีมาให้ นี่เนียนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังเสร็จอีกทีนึงนะครับ ว่ามันจะเนียนขนาดไหนนะครับ ผม ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ผมเรามาดูผลงานหลังติดตั้งนะครับ นี่อันนี้คือผลงานหลังติดตั้งนะครับ จากที่ดำๆเมื่อกี้นะครับ ที่ช่างล้างเป็นดำๆเมื่อกี้นะครับ ผมนี่พอล้างเสร็จติดเสร็จก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับ ผมนี่เหมือนออกมาจากโรงงาน Honda ใหม่ๆนะครับ ผมนี่เนียนกริบเลย นะครับ เก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะครับรูกงรูกิ๊บนะครับ ติดซีลกันน้ำให้หมดเลยทุกจุด ที่เป็นรูกิ๊บ นะครับ ผมนี่ เป็นไงครับเนียนไหมครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ผม นี่ฝั่งนี้ก็เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ ผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ผม ผ้ากันน้ำตัวนี้นะครับ หน้าที่ของเขานะครับ กันน้ำเลยนะครับ100%นะครับ ผมผ้าแผ่นนี้นะครับ ต้องอยู่ในสภาพนี้นะครับ ถึงจะกันน้ำได้นะครับ ถ้ามันหลุดหรือมัน หล่นร่วงลงมาเนี่ย มันจะกันน้ำไม่ได้นะครับ มันจะเกิดปัญหาน้ำเข้ารถทันทีนะครับ ผมในรถ Honda Jazz นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ผมใครมีปัญหาน้ำเข้าก็อย่าลืมนะครับร้านคีรียางขอบประตูรถยนต์นะครับ เราแก้ปัญหาให้คุณได้ฝากด้วยครับผม สวัสดีครับ